สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับก็เป็นเมนู ผัด กะเพรา หมูกรอบนะครับ ไข่ดาวนะครับ เป็นกะเพราหมูกรอบไข่ดาวนะครับร้านข้างๆออฟฟิศที่บางพลีนะครับ สีสันน่าทานนะครับแล้วก็ไข่แดงเยิ้มๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลุกข้าวให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็ ตัก คะน้าหมูกะเพราหมูกรอบนะครับ1คำ ส่วนคำที่2นะครับ แล้วก็ ตักคำที่3แล้วเราก็ทานคู่กับ เกาเหลาเนื้อเปื่อยนะครับเป็นเกาเหลาเนื้อเปื่อยน้ำตกนะครับแล้วก็ลูกชิ้น มี เนื้อเปื่อยๆนะครับ แล้วก็ สะใบายนางนะครับ กรุบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสะใบายนางเหมือนกันนะครับกับลูกชิ้นนะครับ ส่วนอีกคำหนึ่งก็เป็นเนื้อเปื่อยนะครับ เข้ากันมากครับถ้าเราทานกับกะเพรานะครับจะเป็นเกาเหลาเนื้อทานกับกะเพราสุดยอดนะครับ แล้วก็ตักไข่เยิ้มๆนะครับ ส่วนอีกคำหนึ่งก็เป็นลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นก็เนื้อแน่นๆนะครับ นี่ก็ไข่อีกคำหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ